สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ เราจะได้เรียนในเรื่องของการประมวลผลข้อมูลอย่างง่ายนะคะ ซึ่งเนื้อหาเนี้ยจะมีต้องขอขอบคุณวิดีโอจากสสวทนะคะ ที่ได้ทำวิดีโอไว้ให้นักเรียนเพื่อความสะดวกต่อการเรียนเนาะเพราะฉะนั้นวิดีโอนี้จะมีประมาณ สิบเก้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอพร้อมกัน แล้วมาร่วมสรุปด้วยกันนะคะ ไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันในบทที่สี่ลอยฟ้าตะลุยสวนกันค่ะ ในหัวข้อเรื่องการประมวลผลข้อมูลอย่างง่ายกันนะคะ และสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในครั้งนี้ก็คือ การรวบรวมข้อมูลและการประมวลผลข้อมูลค่ะ วันนี้โป้งก้อยอิ่มจะชวนเพื่อนๆไปเที่ยวสวนสัตว์ นักเรียนรู้จักสัตว์ชนิดใดบ้างคะ เราไปเที่ยวสวนสัตว์กันนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ พบกับสัตว์ชนิดแรกกันนะคะ คือกวางนั่นเองค่ะ ยีราฟคอยาว ตามมาด้วยขี้ม้า นกแก้วสีสวย โอ้โห พี่เสือน่ากลัว และสิงโตเจ้าป่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมคะ ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์เครื่องเขียน เพื่อไปช่วยโป้งก้อยอิ่มตอบคำถามเกี่ยวกับสัตว์กันนะคะ เราไปฟังคำถามกันเลยค่ะ มีสัตว์อะไรบ้างคะ มีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัว มีสัตว์ชนิดใดมากที่สุด และนักเรียนรู้ได้อย่างไรคะ ว่ามีสัตว์ชนิดใดมากที่สุด นักเรียนสามารถหยุดการเล่นคลิป เพื่อบันทึกคำตอบให้เสร็จเรียบร้อยก่อนดูเฉลยนะคะ มาถึงตอนนี้ นักเรียนคงรู้จักสัตว์แต่ละชนิดกันแล้วนะคะ มีสัตว์อะไรบ้าง เราทบทวนพร้อมกันเลยค่ะ กวาง ยีราฟ ม้า นกแก้ว เสือ และสิงโตค่ะ รวมแล้วมีสัตว์กี่ชนิดคะนักเรียน และสัตว์ทั้งหมดมีหกชนิดนั่นเองค่ะ คำตอบของนักเรียนถูกต้องใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปเราไปนับจำนวนสัตว์ทั้งหมดกันนะคะ และจำนวนของสัตว์มีดังนี้ค่ะ กวางสามตัว ยีราฟหนึ่งตัว ม้าสองตัว นกแก้วสองตัว เสือหนึ่งตัว และสุดท้ายสิงโตสองตัวค่ะ รวมมีสัตว์กี่ตัวคะนักเรียน และคำตอบก็คือ สิบเอ็ด ตัวนั่นเองค่ะ ตอนนี้นักเรียนทราบกันหรือยังคะ สัตว์ชนิดใดมีมากที่สุด คือกวางนั่นเองค่ะ ซึ่งมีจำนวนทั้งหมดสามตัวใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะนักเรียน จากที่ตอบมาทั้งหมด นักเรียนรู้คำตอบได้อย่างไรคะ และคำตอบก็คือ การสังเกต การนับจำนวน การบันทึก การจำแนกชนิดของสัตว์ การคำนวณ และการเปรียบเทียบจำนวนนั่นเองค่ะ แล้วสองภาพนี้ล่ะคะ ภาพใดกำลังมีการประมวลผลข้อมูลอยู่คะ ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพทางด้านขวาที่ทุกคนกำลังช่วยกันแยกประเภทของสถานที่ท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ เมื่อสักครู่ครูพูดถึงข้อมูล นักเรียนทราบไหมคะ ข้อมูลคืออะไร ข้อมูลหมายถึงลักษณะหรือรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งหนึ่งสิ่งใด ตัวอย่างเช่น ข้อมูลเกี่ยวกับคน สัตว์ สิ่งของที่อยู่รอบๆตัวเรานั่นเองค่ะ สำหรับกิจกรรมต่อไป เราไปช่วยโป้งก้อยอิ่มสำรวจสวนของคุณปู่คุณย่าเพื่อเตรียมน้ำให้เพียงพอสำหรับการเพาะปลูกกันนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะไปช่วยโป้งก้อยอิ่มสำรวจสวน ครูแนะนำให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์สำหรับบันทึกและรวบรวมข้อมูล เช่น ปากกาดินสอยางลบและสมุดบันทึกค่ะ และระหว่างเตรียมอุปกรณ์ อย่าลืมหยุดการเล่นคลิปไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ เอ๊ะ นั่นอิ่มลอยอยู่บนท้องฟ้าแล้ว ใช่แล้วค่ะ การสำรวจครั้งแรกของเราจะดูจากภาพถ่ายที่อิ่มถ่ายมาจากอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรนนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะ นักเรียนรู้จักไหมคะ โดรนคืออะไร เราไปดูพร้อมกันค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าโดรนมีอุปกรณ์อะไรบ้าง โดรนมีใบพัดค่ะ และอุปกรณ์ควบคุม นักเรียนอยากรู้จักโดรนมากกว่านี้แล้วใช่ไหมคะ ลองไปดูรายละเอียดในเกร็ดน่ารู้กันค่ะ โดรนก็คืออากาศยานไร้คนขับ ซึ่งบินได้ โดยไม่ต้องมีนักบิน แต่มนุษย์สามารถควบคุมได้จากระยะไกล หรือควบคุมด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินั่นเองค่ะ สำหรับประโยชน์ของโดรน เช่น ใช้ถ่ายภาพมุมสูงเพื่อความสวยงาม ใช้บินสำรวจพื้นที่ภัยพิบัติ หรือเป็นภัยต่อชีวิต เพื่อไม่ให้มนุษย์ต้องเสี่ยงอันตรายนั่นเองค่ะ และนี่คือภาพที่อิ่มส่งมาให้ค่ะ นักเรียนลองบันทึกข้อมูลที่ได้นะคะ มีอะไรบ้างคะ เราไปดูเฉลยกันค่ะ บ่อน้ำ มังคุด บ้าง มะเขือเทศ ดาวเรือง และผักสวนครัวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จากการสำรวจพบว่าพื้นที่มีทั้งหมด สิบหก ส่วนใช่ไหมคะ และแต่ละชนิดแบ่งพื้นที่อย่างละกี่ส่วน นักเรียนสามารถหยุดการเล่นคลิปและบันทึกคำตอบได้ค่ะ แปลงผักสวนครัวและสวนมะเขือเทศใช้พื้นที่อย่างละสามส่วน สวนมังคุดใช้พื้นที่สี่ส่วน และสวนดอกดาวเรืองใช้พื้นที่ไปสองส่วนนั่นเองค่ะ ตอนนี้โป้งและก้อยก็ได้ข้อมูลการใช้พื้นที่มาแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปว่าคุณปู่คุณย่าต้องการทราบว่าจะต้องเตรียมน้ำปริมาณเท่าใด จึงจะเพียงพอกับการเพาะปลูก คุณปู่เลยนำหนังสือคู่มือเกี่ยวกับความต้องการน้ำต่อพื้นที่หนึ่งส่วนของพืชแต่ละชนิดมาให้โป้งและก้อย จึงช่วยกันบันทึกข้อมูลเพิ่มเติมลงไปดังนี้ค่ะ แปลงผักสวนครัวมีพื้นที่สามส่วน มีความต้องการน้ำต่อพื้นที่หนึ่งส่วนคือ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ หน่วย สวนมะเขือเทศมีพื้นที่สามส่วน มีความต้องการน้ำต่อพื้นที่หนึ่งส่วนคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วย สวนมังคุดมีพื้นที่สี่ส่วน มีความต้องการน้ำต่อพื้นที่หนึ่งส่วนคือ สี่ร้อยห้าสิบหก หน่วย และสวนดอกดาวเรืองมีพื้นที่สองส่วน มีความต้องการน้ำต่อพื้นที่หนึ่งส่วนคือ เจ็ดสิบเก้า หน่วยนั่นเองค่ะ เราต้องเตรียมน้ำไว้สำหรับผักสวนครัวกี่หน่วยคะ นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรคะ คำตอบก็คือต้องเอาสามคูณกับเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะนักเรียน โอ้โห ผลลัพธ์ที่ได้ตั้ง สองพันสามร้อยแปดสิบสอง หน่วยแน่ แล้วสวนมะเขือเทศ สวนมังคุด และสวนดาวเรืองล่ะคะ จะต้องมีข้อมูลเยอะมากแน่ๆเลย เราจะทำอย่างไร ที่จะคำนวณข้อมูลเหล่านี้ได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องคะ ครูมีตัวช่วยมาแนะนำค่ะ และตัวอย่างของครูก็คือ โปรแกรมตารางทำงานหรือ Spreadsheet นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นโปรแกรมสำหรับการประมวลผลข้อมูล ตัวอย่างเช่น Open Office Calc Microsoft Excel ซึ่งเป็นโปรแกรมที่สามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ตค่ะ และ Google Sheet เป็นโปรแกรมตารางทำงานออนไลน์ ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการทำงานนะคะ สำหรับโปรแกรมที่ครูสาธิตให้นักเรียนดูคือ Microsoft Excel ค่ะ เราไปดูรายละเอียดกันนะคะ และขั้นตอนการเข้าสู่โปรแกรม Microsoft Excel มีดังนี้ค่ะ ให้นักเรียนดับเบิลคลิกที่ไอคอน Microsoft Excel ตัวอย่างตามภาพนะคะ เมื่อเราเข้าสู่โปรแกรมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นว่ามีตารางเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ เราไปทำความรู้จักกับตารางสเปรดชีตเหล่านี้กันค่ะ ตารางเล็กๆ ที่เคอร์เซอร์ปรากฏอยู่ คือเซลล์ที่กำลังใช้งาน หรือเรียกว่า Active Cell ส่วนแถวในแนวนอน เรียกว่าแถว และแถวในแนวตั้ง เรียกว่าคอลัมน์ค่ะ เมื่อถึงตรงนี้ นักเรียนพร้อมที่จะช่วยโป้งและก้อย ประมวลผลข้อมูลเพื่อหาค่าความต้องการน้ำของพืชแต่ละชนิดกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วให้นักเรียนบันทึกข้อมูลลงในตารางทำงานไปพร้อมๆกันเลยค่ะ และหากพิมพ์ไม่ทัน นักเรียนสามารถหยุดคลิปไว้ได้เลยนะคะ ในคอลัมน์ A พิมพ์หัวข้อพืช ลงในเซลล์ เอ หนึ่ง ต่อไปพิมพ์แปลงผักสวนครัว ลงในเซลล์ เอ สอง พิมพ์สวนมะเขือเทศ ลงในเซลล์ เอ สาม พิมพ์สวนมังคุด ลงในเซลล์ เอ สี่ และพิมพ์สวนดอกดาวเรือง ลงในเซลล์ เอ ห้า ค่ะ พิมพ์หัวข้อพื้นที่ วงเล็บเปิด ส่วน และวงเล็บปิด ในเซลล์ บี หนึ่ง ตามด้วยเลข สาม ในเซลล์ บี สอง เลข สาม ในเซลล์ บี สาม เลข สี่ ในเซลล์ บี สี่ และเลข สอง ในเซลล์ บี ห้า ค่ะ ต่อไปให้นักเรียนพิมพ์หัวข้อ ความต้องการน้ำต่อพื้นที่หนึ่งส่วน วงเล็บเปิด หน่วย ตามด้วยวงเล็บปิด ลงในเซลล์ ซี หนึ่ง จะสังเกตเห็นว่าเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วข้อความยาวเกินไปใช่ไหมคะ เราจะใช้เทคนิคการตัดข้อความ ซึ่งอยู่ในบรรทัดล่าง แต่อยู่ในเซลล์เดียวกันนะคะ โดยการให้นักเรียนนำเมาส์มาวางหน้าคำว่าต่อ ตรงแถบ Formula Bar แล้วกดปุ่ม Alternate ตามด้วยปุ่ม Enter ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ทำได้ใช่ไหมคะ จากนั้นให้พิมพ์ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ในเซลล์ ซี สอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ในเซลล์ ซี สาม สี่ร้อยห้าสิบหก ในเซลล์ ซี สี่ และ เจ็ดสิบเก้า ลงในเซลล์ ซี ห้า เป็นลำดับสุดท้ายค่ะ สำหรับในเซลล์ ดี หนึ่ง พิมพ์ความต้องการน้ำของพืชแต่ละชนิด วงเล็บเปิด หน่วย ตามด้วยวงเล็บปิดค่ะ และใช้เทคนิคการตัดคำเช่นเดียวกับการพิมพ์ข้อความในเซลล์ จี สอง นะคะ จากนั้นให้นักเรียนทำการย่อหรือขยายคอลัมน์ ตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ นำเมาส์ไปที่เส้น header หลังคอลัมน์ที่ต้องการย่อหรือขยาย จะสังเกตเห็นว่าเมาส์เป็นลูกศรซ้ายขวา จากนั้นกดเมาส์ค้างไว้ แล้วลากไปทางด้านซ้าย เพื่อย่อ และลากไปทางด้านขวา เพื่อขยายคอลัมน์ค่ะ หากนักเรียนทำตามไม่ทัน ให้หยุดคลิปและค่อยๆทำตามทีละขั้นตอน จะเห็นได้ว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เมื่อทุกคนกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราไปช่วยโป้งก้อยและอิ่มเข้าสู่การประมวลผลกันนะคะ จะสังเกตเห็นว่าในคอลัมน์ความต้องการน้ำของพืชแต่ละชนิด วงเล็บเปิด หน่วยตามด้วยวงเล็บปิดไม่มีข้อมูลอยู่ นักเรียนมาช่วยโป้งก้อยและอิ่มหาคำตอบ โดยการปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ ต่อไปให้นักเรียนพิมพ์สูตรคำนวณหรือที่เรียกว่าฟอร์มูลาลงในเซลล์ ดี สอง โดยนักเรียนอย่าลืมใส่เครื่องหมายเท่ากับทุกครั้งนะคะ เช่น เท่ากับ บี สอง star ซี สอง จากนั้นกดปุ่ม Enter ค่ะ เอ๊ะ ปรากฏอะไรขึ้นมาคะ คำตอบนั่นเองค่ะ ตอนนี้นักเรียนได้คำตอบความต้องการน้ำของแปลงผักสวนครัวสามส่วนหรือยังคะ จำนวนก็คือ สองพันสามร้อยแปดสิบสอง นั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียน เวลาพิมพ์สูตรคำนวณ นอกจากจะใส่เครื่องหมายเท่ากับทุกครั้งแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมใส่เครื่องหมายในการคำนวณด้วยค่ะ เช่น เครื่องหมายบวกแทนการบวก เครื่องหมายลบแทนการลบ เครื่องหมายดอกจัน หรือสตาร์แทนการคูณ เครื่องหมายทับ หรือสแลชแทนการหารค่ะ หลังจากที่เราได้คำตอบความต้องการน้ำของแปลงผักสวนครัวกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราไปหาคำตอบของสวนอื่นๆกันค่ะ แต่เอ๊ะ นักเรียนคิดว่ามีวิธีการหาคำตอบอื่นอีกหรือไม่คะ เพื่อความรวดเร็ว เราไปใช้วิธีการเติม หรือใช้คำสั่งฟิลกันนะคะ ให้นักเรียนปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ คลิกเมาส์ที่เซลล์ ดี สอง และชี้เมาส์ที่มุมล่างขวาของเซลล์ ดี สอง จากนั้นคลิกซ้ายค้างไว้ ขณะที่ลากเมาส์มายังเซลล์ ดี ห้า แล้วจึงค่อยปล่อยเมาส์ค่ะ ผลเป็นยังไงบ้างคะนักเรียน สูตรถูกคัดลอกและปรากฏคำตอบในเซลล์แต่ละเซลล์ใช่ไหมคะ ทุกคนได้คำตอบถูกต้องกันไหมคะ สรุปคำตอบที่ได้ค่ะ ความต้องการน้ำของสวนมะเขือเทศ พื้นที่ทั้งสามสวนก็คือ ห้าร้อยยี่สิบห้า หน่วย สวนมังคุด พื้นที่ทั้งสี่ส่วนคือ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ หน่วย และสวนดอกดาวเรือง พื้นที่ทั้งสองส่วนคือ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หน่วยนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียน นักเรียนทราบหรือไม่คะ สรุปพืชต้องการน้ำรวมกันทั้งหมดกี่หน่วย เราจะมีวิธีหาคำตอบอย่างไรคะ การบวกหรือการรวมกันนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียน ต่อไปเราไปหาผลรวม ซึ่งมีด้วยกันสองวิธี เราไปดูวิธีแรกกันนะคะ ให้นักเรียนนำเมาส์มาคลิกที่เซลล์ ดี หก และพิมพ์สูตรว่า เท่ากับ ดี สอง บวก ดี สาม บวก ดี สี่ และบวก ดี ห้า จากนั้นกดปุ่ม Enter ให้นักเรียนจดคำตอบไว้นะคะ ต่อไปเราไปลองวิธีที่สองกันค่ะ ในเซลล์ ดี หก เช่นกันค่ะ นักเรียนสามารถใช้สูตร sum ซึ่งแปลว่าผลรวม และทำให้สูตรสั้นลง โดยการพิมพ์คำว่า เท่ากับ sum sum วงเล็บเปิด ดี สอง เครื่องหมายโคลอน ดี ห้า วงเล็บปิด และกดปุ่ม Enter ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนลองเปรียบเทียบคำตอบทั้งสองวิธีสิคะ เท่ากันหรือไม่คะ และคำตอบที่ได้ก็คือ สี่พันแปดร้อยแปดสิบเก้า นั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียน จากคำสั่งทั้งสองวิธี นักเรียนสามารถเลือกใช้วิธีใดวิธีหนึ่ง ขึ้นอยู่กับข้อมูลของนักเรียนว่าเยอะหรือไม่ หากข้อมูลของนักเรียนมีเยอะ นักเรียนควรเลือกการหาค่าผลรวม ด้วยการหาค่าซัมเพื่อลดความผิดพลาดและประหยัดเวลาค่ะ นอกจากนี้นักเรียนสามารถพิมพ์คำสั่งซัมเป็นทั้งตัวพิมพ์เล็กหรือตัวพิมพ์ใหญ่ก็ได้เช่นกันค่ะ เมื่อเราหาผลรวมเรียบร้อยแล้ว และต้องการใส่หัวข้อที่ด้านหน้าของผลรวม ทำได้โดยการพิมพ์คำว่ารวมที่เซลล์ ซี หก และหากต้องการรวมคอลัมน์ เอ หก บี หก และ ซี หก ให้เป็นเซลล์เดียวกัน ทำได้โดยการลากเมาส์คลุมทั้งสามเซลล์ และคลิกเมนูผสานเซลล์ และจับกึ่งกลางค่ะ ผลลัพธ์ปรากฏดังภาพนะคะ จากการหาค่าผลรวมจำนวนความต้องการน้ำของพืชทั้งหมด สี่พันแปดร้อยแปดสิบเก้า หน่วย นักเรียนทราบหรือไม่คะว่า ถ้าน้ำในบ่อมีจำนวน หนึ่งหมื่น หน่วย นักเรียนคิดว่าเพียงพอต่อความต้องการของพืชหรือไม่คะ สรุปก็คือเพียงพอค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ใช้โปรแกรมตารางทำงานแล้ว ช่วยให้การคำนวณการประมวลผลสะดวกขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาสรุปสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะ ข้อมูลหมายถึงลักษณะหรือรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง วิธีการที่ใช้ในการสำรวจข้อมูล เช่น การสังเกต การวัด การสัมภาษณ์ การทำแบบสอบถามด้วยกระดาษหรือออนไลน์ สำหรับอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่ใช้สำหรับบันทึกและรวบรวมข้อมูล เช่น ปากกา ดินสอ ยางลบ สมุดบันทึก หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ การประมวลผลข้อมูล เช่น การคำนวณ การเปรียบเทียบ การจำแนกประเภท และโปรแกรมที่ใช้ในการคำนวณหรือประมวลผลข้อมูลคือ โปรแกรมตารางทำงาน เช่น Microsoft Excel Google Sheet เป็นต้นค่ะ นอกจากเราจะใช้โปรแกรมตารางทำงาน เพื่อช่วยในการประมวลผลข้อมูลอย่างง่าย ตามที่ได้ดูในคลิปกันไปแล้วนะคะ เรายังมีโปรแกรมตารางทำงาน เพื่อช่วยในการประมวลผลอื่น ๆ อีกมากมายค่ะ นักเรียนลองไปฝึกฝนดูนะคะ แล้วจะรู้ว่าสนุกและไม่ยากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ คุณครูก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับวิดีโอนะคะ จากที่นักเรียนได้ดูวิดีโอไปมันอาจจะค่อนข้างข้อมูลดูค่อนข้างเยอะใช่ไหมบางบางคนอาจจะดูแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจ เพราะว่านักเรียนอ่ะยังไม่ได้เห็นภาพ หมายถึงว่ายังไม่ได้ลงมือปฏิบัติจริงๆ เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องห่วงว่าจะไม่เข้าใจ เพราะพอนักเรียนมาเรียนในคาบเอ่อครูหมายถึงมาเรียนที่โรงเรียน เราจะมานั่งเรียนกันในห้องคอมครูจะพานักเรียนทำไปทีละขั้นตอน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะทีนี้ ในส่วนของหัวข้อเรื่องนี้ มันก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลต่างๆที่เราได้มา เราสามารถคิดคำนวณโดยการใช้มือใช้เครื่องคิดเลขได้ไหม ได้ แต่ในเมื่อมันมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่างๆ ที่มันจะช่วยให้เราเนี่ยทำงานได้อย่างง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกที่จะใช้โปรแกรมเหล่านี้ดีกว่าเพื่อความสะดวก แต่ก่อนที่เราจะใช้มัน เราก็ต้องฝึกการเรียนรู้ที่จะใช้มันให้เป็นด้วย เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันอีกครั้งหนึ่งในห้องเรียนนะคะในเรื่องนี้สำหรับวันนี้ก็อาจจะฝากไว้เท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีใบงานนะคะ ซึ่งในใบงานเนี่ยมันจะไม่ใช่การประมวลผลข้อมูลแบบนี้ เป็นการฝึกการประมวลผลข้อมูลโดยการที่เราดูข้อมูลแล้วสรุปข้อมูลด้วยตัวเองนะคะ ในหัวใบงานเรื่องสำรวจอวกาศ อันนี้จะไม่ยากเลยนักเรียนสามารถทำได้ด้วยตนเองนะคะ เดี๋ยวหลังจากดูคลิปนี้จบนะคะ เดี๋ยวเรามีข้อสงสัยเดี๋ยวเราเข้าไปในกลุ่มไลน์ของเรานะคะสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ